สวัสดีครับ มาต่อการทำระบบแลกของรางวัลนะครับ ตอนที่สองทับสามนะครับ ในตอนที่สองทับสามครับ ผมจะพา query ข้อมูลครับ เพราะว่าในคลิปก่อนหน้านี้เราได้ทำ template เรียบร้อยแล้วอ่ะนะครับ template ที่จะเรียกของรางวัลมาแสดงนะครับ ตอนนี้ทำไว้แค่หน้าตาแบบนี้นะครับผมอ่ะ step ต่อไป เราจะมา query ข้อมูลนะครับ จากตาราง tbl underscore reward ตารางนี้นะครับที่เราได้เพิ่มข้อมูลไว้ก่อนหน้านี้นะครับอ่ะนี่ครับ เราก็เปิดไฟล์นี้ขึ้นมาครับที่เราได้สร้างไว้ครับ สร้าง template ไว้นะครับผมอ่ะนะครับ การ query ข้อมูลครับอ่ะเราจะ query ไว้อ่ะตรงนี้เลยครับ ต่อจาก tbody นะครับ เราก็เปิด tag php ขึ้นมาครับแท็ก php ขึ้นมาครับ แล้วก็ปิดแท็กอ่ะนี่ครับ จากนั้นแล้วก็อ่ะคอมเมนต์นิดนึงครับผมอ่ะนี่ครับคอมเมนต์นิดนึงครับ query ข้อมูล ของรางวัลอ่ะนี่นะครับผมอ่ะแล้วก็ประกาศตัวแปรครับ query reward เท่ากับอ่า double quote แล้วก็ปิดท้ายด้วย semicolon นะครับ การ query ข้อมูลครับ เราก็จะไปเอาข้อมูลจากตารางนี้มาครับอ่ะนี่ครับ tbl underscore reward นะครับ ถ้าเราคลิก browse ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ เราได้ เอส คิว แอล statement มาแล้ว เราสามารถคัดลอกตัวนี้มาได้เลยนะครับ select star from tbl underscore reward นะครับ ง่ายๆแบบนี้เลย แล้วก็มาวางใน double quote อ่ะนี่ครับ ลบที่เป็นอ่า single quote ตัวนี้ออกไปด้วยนะครับ ผมจะได้ clean clean นะครับผม อ่ะ เสร็จไปแล้วหนึ่งบรรทัด บรรทัดต่อมาครับ อ่ะ result result underscore reward เท่ากับ mysql query นะครับ ตามปกติเลย แล้วก็วงเล็บปิดท้าย semicolon ครับ ตัวแปรตัวแรกนะครับ เราก็ตัวแปรที่ใช้ในการเชื่อมต่อฐานข้อมูลมาเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งตัวแปรเชื่อมต่อฐานข้อมูลของเรานะครับ ถ้าเราไปดูที่ไฟล์ connection ครับที่โฟลเดอร์ connection ครับแล้วก็จะมีไฟล์ชื่อว่า condb dot php ใช่ไหมครับ เราลองดับเบิลคลิกขึ้นมาดูอ่ะนี่ครับ ตัวแปรที่ใช้ในการเชื่อมต่อฐานข้อมูลของเราชื่อว่า condb นะครับผมสามารถคัดลอกมาได้เลยนะครับผมอ่ะนี่ครับ แล้วก็คอมมาต่อด้วยตัวแปรตัวนี้ครับอ่ะนี่ครับ แล้วก็วางต่อกันเลยนะครับผมอ่ะเสร็จแล้วครับการ query ข้อมูลนะครับผมลองเซฟแล้วก็ refresh ดูผลลัพธ์ครับว่ามี error อะไรเกิดขึ้นไหม อ่ะนี่ครับไม่มี error อะไรเกิดขึ้นนะครับอ่ะ step ถัดไปครับ เราก็จะลองนะครับ for each ครับอ่ะ for each ข้อมูลครับวนซ้ำข้อมูลด้วยการใช้ for each นะครับวนซ้ำข้อมูลจาก ตาราง tbl underscore reward อ่ะนี่ครับให้ได้ข้อมูลเป็นตารางแบบนี้ออกมานะครับผมอ่ะนี่ครับกลับมาที่หน้าโค้ดนะครับ เราก็พิมพ์ for each ได้เลยอ่ะนี่ครับ for each นะครับวงเล็บเปิดปิดนะครับ แล้วก็เอาตัวแปรนี้มาครับ result underscore reward แล้วก็ as เป็นตัวแปรสั้นๆว่า row นะครับผมแล้วก็ปีกกาเปิดอ่ะนี่ครับปีกกาเปิดเราอยู่บน tr นะครับเวลาปิดเราก็ต้องมาปิดต่อจาก tr นะครับปีกกาเราต้องอยู่ใน tag php ครับอ่ะนี่ครับพิมพ์ tag php ครับนี่นะครับผมเดี๋ยวนะครับผมอ่ะคีย์บอร์ดผมเริ่มเพี้ยนไปละอ่ะแล้วก็ปิดแท็กอ่ะนี่ครับแล้วก็ปิดแท็กปีกาครับปิดปีกานะครับผมอ่ะนี่ครับอ่ะทีนี้ครับเราลองมา test ดูครับจำนวนของ tr หรือว่าข้อมูลนะครับมันจะขึ้นทั้งหมดตามจำนวนข้อมูลที่เรามีอยู่นะครับอย่างเช่น ตอนนี้เรามีข้อมูลตัวอย่างสาม row ใช่ไหมครับพอเราเซฟแล้วก็ refresh นะครับเนี่ยก็จะได้แบบนี้มาสาม row นะครับแบบนี้มาสาม row เป็นการเช็คว่าเราสามารถ query ข้อมูลได้ แล้วก็เอานำมาวนซ้ำข้อมูลได้โดยใช้ for each นะครับผมอ่ะขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะเรียกคอลัมน์นะครับของตาราง tbl underscore reward มาแสดงตาม td ต่างๆนะครับมาแสดงตาม td ต่างๆนะครับอ่ะอันแรกเลยนะครับเราก็เปิด tag php echo แล้วก็ตัวแปร row แล้วก็วงเล็บเหลี่ยม single quote ปิดวงเล็บเหลี่ยม semicolon แล้วก็ปิด tag php ด้านในครับเราก็จะไปเอาชื่อคอลัมน์นะครับที่เป็น id ครับนะนี่ครับ th แรกเราคือ id มาใส่นะครับแล้วก็กลับไปดูที่ตารางเราอ่ะนี่ครับคลิกที่ structure อ่ะเป็น id ครับสามารถ double click copy มาได้เลยอ่ะนี่ครับแล้วก็วางระหว่าง single quote อ่ะเสร็จไปแล้วหนึ่งอันครับอันต่อไปครับเราก็ง่ายๆเลยครับ copy มาวางอ่ะ copy มาวางนะครับ copy มาวางเสร็จแล้วครับเราก็มาดูว่าต่อไปเป็นคอลัมน์อะไรคอลัมน์ภาพนะครับเราก็จะเอาชื่อภาพมาแสดงก่อนนะครับผมชื่อภาพอยู่ใน reward underscore img นะครับเดี๋ยวพาเอาแท็กภาพมาใส่ ตอนนี้ให้แสดงข้อมูลให้ครบทุกคอลัมน์ก่อน ต่อไปครับชื่อของรางวัลก็จะเป็น reward underscore name คัดลอกมาใส่ ต่อไปครับแต้มที่ใช้นะครับ แต้มที่ใช้แลกครับก็คือ reward underscore point ก็คัดลอกมาใส่ แล้วก็สุดท้ายครับทำรายการทำรายการตรงนี้ครับเราจะต้องเป็นลิงก์นะครับลิงก์เพื่อนะครับลิงก์ไปยังระบบแลกของรางวัลอีกทีหนึ่งนะครับผมซึ่งตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราทำลิงก์ไว้ก่อนง่ายๆครับ ก็เป็น tag A ครับ a href ธรรมดานี่แหละครับ A แล้วก็ href ครับผมอ่ะนี่ครับแล้วก็ปิดแท็กอ่ะเป็นใส่คำว่าลิงก์ไว้ก่อนง่ายๆแบบนี้ครับ ยังไม่ต้องลิงก์ไปไหนนะครับเดี๋ยวพาทำในคลิปถัดไปนะครับผมอ่ะนี่ครับ ที ดี ของเรานะครับ ที ดี ของเรานะครับผมอ่ะลองเซฟแล้วก็ refresh ดูผลลัพธ์อ่ะนี่ครับข้อมูลมาแล้วนะครับ แต่ตารางของเรายังไม่สวยใช่ไหมครับ ยังไม่สวยนะครับ เราจะต้องเรียกคลาสของ Bootstrap มาใส่นะครับ ซึ่งระบบหลังบ้านนะครับของของเว็บไซต์เนี้ยเป็น Bootstrap เวอร์ชัน สามจุดสาม นะครับผมอ่ะใครจำคลาสได้ก็พิมพ์ไปเลยอ่ะหรือไม่หรือจำไม่ได้ก็พิมพ์ตามผมนะครับอ่ะข้างบนผมลบทิ้ง ให้เหลือแค่ tag table ธรรมดาง่ายๆแบบนี้ แล้วก็วรรคพิมพ์คลาสครับอ่ะ class table ครับ แล้วก็วรรค table hover นะครับ แล้วก็ table นะครับ strip อ่านี่ครับ แล้วก็ table hover ครับอ่านี่ครับอ่ะแล้วก็ table border นะครับผมให้มีเส้นตารางด้วยนะครับอ่านี่ครับ ตามนี้ครับ สามารถ pause วิดีโอไว้ได้นะครับผมอ่ะ save แล้วก็ refresh ดูผลลัพธ์อีกทีหนึ่งครับอ่าเห็นไหมครับผม เริ่มสวยงามแล้วนะครับอ่ะต่อไปครับ ภาพมันจะต้องไม่แสดงเป็นชื่อภาพแบบนี้ มันจะต้องแสดงเป็นรูปภาพออกมานะครับ ซึ่งภาพของรางวัลของเรานะครับ เรามีการเก็บไว้ในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า reward นะโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า reward นะครับผม เพราะฉะนั้นการแสดงรูปภาพโดยใช้ tag img นะครับ เราก็ต้องมีการอ้างอิง path ด้วยนะครับผมอ่ะตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ enter ให้ดูง่ายๆนะครับอ่ะ img แล้วก็กดแท็บได้เลยนะครับ ถ้าใครใช้ Sublime Text นะครับ หรือถ้าไม่ขึ้นแบบนี้คุณก็พิมพ์ตามผมได้เลยอ่ะนี่ครับ ให้ได้ image src เท่ากับ double quote แบบนี้ก่อน จากนั้นใน double quote นะครับ สิ่งแรกที่เราต้องใส่คือ path หรือว่าโฟลเดอร์ที่ใช้ในการเก็บรูปภาพครับ โฟลเดอร์เราชื่อว่า reward แล้วก็ slash อ่านี่ครับ แล้วก็ไฮไลท์ตรงนี้ครับ แล้วก็ move ครับ ไปไว้หลัง slash นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะนี่ครับ อ่ะแล้วก็ลอง save refresh ดูครับว่าได้ผลลัพธ์อะไรออกมา อ่ะนี่ครับได้ผลลัพธ์แบบนี้ออกมานะครับภาพใหญ่มากเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับเราจะมากำหนด ขนาดของภาพกันครับเพราะว่าภาพแสดงแบบนี้มันจะทำให้เว็บเราไม่สวยนะครับผมเราก็ต้องมากำหนด นะครับขนาดโดยใช้ width อันเดียวพอครับ attribute ชื่อว่า width อ่ะนี่ครับ width นะครับขึ้นแบบนี้ครับ เราก็ใส่แสดงแค่สักเจ็ดสิบพิกเซลก็พอ อ่ะนี่ครับเจ็ดสิบพิกเซล นะครับผมจากนั้น save แล้วก็ refresh ดูผลลัพธ์ อ่าเห็นไหมครับผมเริ่มดูดีขึ้นแล้วนะครับผมมี ไอ ดี ภาพชื่อรางวัลแต้มที่ใช้ นะครับแล้วก็ทำรายการสำหรับลิงก์ไปหน้าสำหรับแลกของรางวัลอีกทีหนึ่ง นะครับผมอ่ะทีนี้ครับเราจะมาจัด format กันนิดหนึ่ง อย่างเช่นให้แต้มอยู่ตรงกลาง นะครับให้แต้มอยู่ตรงกลาง นะครับผมอ่ะเราก็จะมาพิมพ์โค้ดเพิ่มนะครับตรงนะครับ ที ดี ตัวนี้ครับ อ่ะ ที ดี ที่เป็น reward point อ่ะลองใช้ align นะครับ center แบบนี้ครับ align center แบบนี้ครับ อ่ะลอง save refresh ดู อ่ะเห็นไหมครับแต้มก็จะอยู่ตรงกลางเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่ะทีนี้ครับผมอยากจะให้เพิ่มมาอีกหนึ่งคอลัมน์ นะครับให้รู้ว่าแต้มที่เรามีเนี่ยมันสามารถแลกได้ไหม นะครับถ้าแลกได้ นะครับผมถ้าแลกได้นะครับ ให้ขึ้นคำว่าแลกได้ นะครับถ้าแลกไม่ได้ก็ให้ขึ้นคำว่าแต้มไม่พอ นะครับแต้มไม่พออ่ะนะครับเดี๋ยวผมจะพาทำส่วนนี้ครับในคลิปต่อไป นะครับผมฝากติดตามด้วยครับสวัสดีครับ